Olá สวัสดีค่ะทุกคน Woonsen นะจ๊ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยววุ้นจะพาไปรับประทานอาหารไทยที่ลิบาดาจี้เป็นร้านอาหารไทยร้านแรกนะคะ ที่เขาทำบุฟเฟ่เราจะไปดูกันนะว่าหน้าตาของบุฟเฟ่อาหารไทยที่บราซิลเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววุ้นขอเรียก Uber ก่อนนะ แล้วเราไปเจอกันตรงนู้นเลยจ้า ถึงแล้วนะคะทุกคนร้านอาหารข้างหลังนี้นะคะ ที่วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทานบุฟเฟ่ต์นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันดีกว่านะจ๊ะ เคร้านอาหารไทยฟูนะคะ ร้านนี้นะอยู่ตรงริบาดาจี้นะคะ ตอนแรกเขามีสาขาอยู่ที่ซาอุดีใช่ไหมแต่เขาย้ายมาเปิดที่นี่อีกสาขาหนึ่งนะ เป็นร้านอาหารไทยที่มีบุฟเฟ่ให้เลือกเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเขาติดเมนูไว้หน้าร้านด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะทีมงานนะคะ เป็นคนไทยทั้งหมดเลยนะ พูดง่ายใครมาเซาเปาโลก็สามารถสื่อสารได้นะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกสาวสุดสวยมาเยี่ยมคุณแม่ค่ะ
เอาทีมงานคะแนะนำหน่อย อันนี้พี่ภูมินนะคะ พี่ดา แล้วก็พี่อ้อมนะคะ วันนี้เป็นคนบราซิเลียนนะคะ นี่เป็นราคาบุฟเฟ่ต์นะคะของอาหารไทย วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะ 59.9 เรียว แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ วัน ละ 69.9 ทุกคนนี่เป็นเมนูที่ร้านนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาทานเนี่ยสามารถเลือกได้2อย่างนะ เป็นบุฟเฟ่ต์หรือว่าจะทานแบบ à la carte ก็ได้นะคะ à la carte ก็คือมาจานเดียวนะ แต่ว่าจานใหญ่มากเลย แต่ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์ก็จะคุ้มหน่อยนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้เกือบทุกเมนูในนี้เลยนะคะ แต่วันนี้วุ้นมาวุ้นก็อยากจะโชว์อาหารหลาย ๆ อย่างให้เพื่อนๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะวุ้นจะสั่งเป็นบุฟเฟ่ต์นะ ทุกคนตอนนี้ อาหารที่วุ้นสั่งก็มาครบแล้วนะคะวุ้นจะทานคนเดียวนะ ไม่ทราบว่าจะทานหมดหรือเปล่านะคะ แต่ดูนะคะ ตรงหน้าตรงนี้คืออลังการมากนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทานกันเลย อันนี้นะคะเป็นเอนทราดานะคะ เป็นแบบว่าอาหารที่เอาไว้ใช้ทานก่อนที่เราจะเริ่มทานอาหารกันจริง ๆ จังๆนะ เราจะมาเริ่มชิมจากปัวเปี๊ยะทอดกันก่อนนะจ๊ะ ดูความกรอบของมัน โอเค <coughs> ข้างในเป็นไส้ผักนะคะ แล้วเราก็ราดน้ำจิ้มนิดหนึ่ง จัดการกับคำแรกกันค่ะ น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยนะคะ <laughs> หวานหวานเปรี้ยวๆ อย่างที่สอง อันนี้เรียกว่ากุ้งห่มผ้า เอาจิ้มน้ำจิ้มเหมือนเดิมนะ ชิมสิ ดูกุ้งทั้งเลยนะ ตัวใหญ่อยู่ เรามาลองทานจานต่อไปกันนะจ๊ะ จานนี้เรียกว่า fresh roll ก็คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนใช่ไหม แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เผ็ดนะ คนบราซิลเขาก็จะได้ทานได้ โอเค ข้างในนี้ก็จะเป็นผักนะคะ เราก็ใส่น้ำจิ้มลงไป แบบนี้ แล้วเราก็ทานคำเดียวเลยโตๆ นี่เลยจ้า จานนี้นะทุกคนไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคนที่เป็น vegetarian ก็สามารถที่จะทานได้นะคะ เรามาชิมจานต่อไปกันเลย นี่ก็คือปลาสมุนไพรนะคะ เป็นปลาทอดนะคะ แล้วก็เขาไปยำกับน้ำยำนะ แล้วก็ใส่สมุนไพรลงไปด้วย ในฐานะที่วุ้นมาคนเดียวนะคะเขาก็จะทำเป็นจานเล็กๆแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครมาหลายๆคนนะ ขอเป็นตัวเขาก็ให้เป็นตัวเหมือนกันนะคะ ในราคาบุฟเฟ่ซึ่งโอ้ Amazing มาก เรามาทานกันเลย ขอจิ้มน้ำหน่อย มันดี ย้ายมุมกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะเป็นส้มตำที่วุ้นแนะนำสุดๆ เพราะว่ามันแซ่บมากนะ แล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ เป็นส้มตำไข่เค็มนะทุกคน แซ่บโคตร อันนี้เป็นยำทะเล กุ้งนะคะตัวใหญ่มากเขาไม่ได้ให้กุ้งมาแบบว่าตัวเล็กๆเลยนะนี่คือราคาบุฟเฟ่ต์นะคะเพื่อนๆดูกุ้งสิตัวใหญ่จริงๆไหนขอชิมกุ้งหน่อย กุ้งเด้งมาก ยำทะเลจริงๆนะคะนี่มีปลาหมึกด้วย ปลาหมึกก็ชิ้นอย่างใหญ่เลยนะเพื่อนๆไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะ แล้วก็ น้ำยำแซ่บ จานต่อไปนะคะอันนี้ก็คือลาบไก่ ดูสิ มาโอเคนะเพื่อนๆมาใช่ไหมคะจ่ายราคาวันเสาร์เนี่ย 69.9 เรียวใช่ไหมเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะสั่งทานได้เยอะๆเลยอ่ะคือก็ไม่ต้องบอกให้เขาทำจานใหญ่นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกินจุๆก็ทำไม่ บอกให้เขาทำจานใหญ่ได้นะคะ ลาบทอดไก่ไม่ใช่ลาบทอดสิลาบไก่ เขามีข้าวเหนียวขายด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยววุ้นจุกวุ้นก็เลยไม่ได้สั่งมา วุ้นสั่งซุปมา2จานนะจ๊ะ อันนี้เป็นต้มยำกุ้งนะคะน้ำข้น แล้วก็อันนี้เป็นต้มข่าไก่นะคะ เรามาทานต้มยำกุ้งชิมน้ำซุปกันก่อนนะจ๊ะ เจ้มจน กุ้งค่ะกุ้ง นี่ตัวโตๆเลยเห็นไหมเห็นไหมตัวโตๆ นอกจากกุ้งแล้วนะคะเขายังใส่เห็ดมาให้ด้วยนะ คือเห็ดที่บราซิลเนี่ยค่อนข้างแพงนะคะแต่เขาใส่มาให้ในบุฟเฟ่ต์ ทุกคนมีความสุขนะ ที่เซาเปาโลอ่ะมีร้านอาหารไทยเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย เพราะว่าเมื่อก่อนนี้นะคะ ตอนที่วุ้นมาอยู่อ่ะ อาหารไทยแล้วก็พวกของที่ ของไทยอะหายากมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นนะมีคนไทยมาอาศัยอยู่ที่เนี่ยน้อยมาก แต่ตอนนี้เริ่มมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ ร้านอาหารไทยก็เยอะขึ้นและร้านอาหารไทยที่เปิดที่นี่นะคะ ก็อร่อยด้วยนะ โดยเฉพาะร้านนี้นะคะ ร้านไทยฟู้ดที่อยู่ที่สาขาลิบาดาจีเนี่ย แนะนำให้มานะ นี่นะคะคุณหนุ่มค่ะ จะขาดไม่ได้เลยนะคะร้านนี้ถ้าไม่มีเชฟลุงลอยอย่างนี้นะคะ มาจากเกาหลีเปล่าเปล่าเปล่า นางไปย้อมผมมาสีแดงนะเอาคุณหนุ่มขอให้แนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีครับเชฟหนุ่มครับ
มาอยู่ที่บราซิลนานหรือยัง
4-5 ปีแล้วครับ
แล้วก็ คือแล้วเรียนจบทำอาหารที่ไหน
จาก เลอกระดองเบอร์ครับผมที่ไทยครับ
อาหารนะคะที่วุ้นชิมไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นฝีมือของคุณหนุ่มนะคะ แล้วก็เป็นพี่ๆที่มาจากเมืองไทยนะคะ มาช่วยกันทำนะแต่คุณหนุ่มช่วยฝากร้านหน่อยสิคะถ้าเกิดใครมาที่เซาเปาโลที่ประเทศบราซิลนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ไทยฟู้ดนะอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ลิเบดาจีครับ ฝากร้านหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นน้องใหม่สำหรับเราก็คือจะเป็นร้านแรกที่มีบุฟเฟ่ต์ครับ
ใช่ใช่เป็นร้านแรกนะคะที่มีบุฟเฟ่ต์ซึ่งบุฟเฟ่ต์ที่อยู่ข้างหน้าวุ้นนะคะ เยอะมากนะ ในวันจันทร์นะคะ ถึงวันศุกร์ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ราคา59 บาทครับแต่ว่าเราจะปิดทุกวันอังคารครับ
อ๋อโอเค วันอังคารห้ามมานะคะเพื่อนๆโอเคงั้นก็อันนี้เป็นโบรชัวร์นะ เดี๋ยววุ้นจะทิ้ง รายละเอียดแล้วก็ชื่อที่อยู่ของร้านเอาไว้ให้เพื่อนๆหลังท้ายคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณลุงมากนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ดูพี่ๆทำงานนะคะ บรรยากาศในครัว คุณแม่ดาวนะคะ
สวัสดีค่ะ
ผู้จัดการร้าน
สวัสดีนะคะ
ทุกคนตอนนี้นะคะ อาหารที่อยู่ตรงหน้าวุ้นก็ยังเหลือเยอะมาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะทานได้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็คงจะต้องไปเสียค่าปรับนะทุกคน ไม่เป็นไรนะจ๊ะเพื่อนๆมันก็สามารถที่จะทำให้ได้นะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากเลย หวังว่าใครที่มาเที่ยวเซาเปาโลก็อย่าลืมมาแวะร้านนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทักทายวุ้นเข้ามาด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า